อ่ะมาพูดถึงความฟินเนาะอ่า b&b นะคะเมื่อไหร่ที่เขาเจอกัน โอ้ยพากันร่วมสร้างเงินรัวๆเนาะแค่ไปกินข้าวเขาก็มีรายได้เออเจอกันทีไรไร้ไข่ เอ่อยาดมฟินแห่ง แม่แม่ก็ ซื้อกันรัวๆนี่คืออ่าคู่หาเงินเลยเด้เจริญรุ่งเรือง และนะวันนี้นะโอ้ยเขาจิ้นเขาน่ารักอืม ความหวังของแม่แม่อ่าเขาอาจจะเป็นแฟนกันข้างหน้าหรือเป็นเพื่อนเป็นคู่หาเงินหาทองสำหรับยายจ๋าเนี่ยเคารพการตัดสินใจของเขาฟินไปกับเขามีความสุขไปกับเขาเขาสร้างงานสร้างเงินเนาะให้กับตัวเขาได้แล้วก็ต่อยอดเอ่อขยายอาณาจักรของเขาอย่างณวันเนี้ยตื่นเช้ามาลูกชายบอกเนี่ยผมเป็นคนที่รู้จักคิดรู้จักใช้การใช้เงินสร้างอะไรเราต้องหาใหม่เข้ามาเพิ่มหมุนเวียนไปเรื่อยเงินเก็บก็คือเงินเก็บเอาไว้ support ยามลำบากอันนี้คือความคิดของเด็กอายุยี่สิบห้านะทุนอืมรุ่นเราล่ะมีเงินเก็บสำรองกันหรือยังใช้หมดไม่เป็นไรหาใหม่มันถึงได้ลำบากและทุกข์ใจอยู่ตลอดเนี่ยทุกคนแก่แล้วพินิจพิจารณาตัวเองด้วยนะคะอันนี้ย้ำตัวเอง <laughs> และคำว่าดราม่าเฮ้ยอย่ามาหลอกสายตาชาวโลก นะเออเพราะเธอเป็นเกย์ เออ คำนี้ยังมาพูดวันนี้ได้หรอ ถ้าเขาเป็นเกย์ตั้งแต่เกิดลูกสองคนจะโผล่มาจากไหน เอาจริงๆยังกล้าเล่นเนี่ยหลอกชาวโลกอีกหน่อยเขาก็จะรู้ว่าหลอกลวง เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะแต่งงานกันเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาเป็นแฟนกันเขาก็เป็นเพื่อนกันเป็นคู่จิ้นที่พวกเราอาจจะจิ้นกันเองก็ได้ ทุกคน นะณขณะนี้ในความสุขความฟินบางครั้งก็อย่าฟินจนเกินไปล้ำนะช้าๆใจเย็นๆไปตามสติเอออย่าข้ามล้ำเออมันทำให้เจ้าของทุกข์ใจ บางคนไม่พอใจนะโอ้อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งติ่งแตกที่เข้ามาวิดวีนเนี่ยเห็นไหมผยบบอกเลยว่าเออปล่อยเข้าไปเถอะเออจะหยาบคายจะอะไรอย่าไปสนใจเลยทุกวันเรามีสมองแต่งงานพัฒนางาน ไม่มีเวลามาโอดควรนะทุกเรื่องเศร้าเพราะว่างานเข้าเงินเข้าต้องใช้สมองพัฒนาเพื่อที่จะมัดใจลูกค้าผู้จ้างงานแต่ละงานอันเนี้ยสุดยอดฟังลูกเขาแดนะอันนี้พูดถึง เอฟ ซี เราด้วยนะคะแต่ เอฟ ซี ฝ่ายเขาผู้วีดวินเวียนเนี่ยที่เราโต้ตอบเพียงแค่สีสันเท่านั้นแหละเพราะเขาน่ะมาโปรโมทโปรโมชั่นนะให้กับลูกชายเฮาเป็นอย่างดีเลยเด้ เออนะไอ้คำที่เขียนเข้ามาน่ะ สงสารเบสเนาะอันไม่น่ามาคบกับเกย์น้อยแบบนี้เลยเสียอนาคตอ่าเบสเป็นคนเก่งอ่ามีโอกาสหาได้ดีกว่านี้ คิดไปซะไกลโมโนไปซะสุด <laughs> แต่ก็เป็นมุมความคิดของเขานะมันก็เป็นสีสันที่ทำให้เราได้เห็นว่าโอ้ความคิดของคนเนาะคนไม่ชอบยังไงก็ไม่ชอบแต่ไม่ชอบจิกกัดหนีเขาไม่ได้อยู่กับเขาทุกสเต็ปอยู่แบบ เบะซ้าย เบะขวา เพราะความไม่พอใจแต่สำหรับเรานะเห็นเขาเจอกันเมื่อไหร่นี่ปุ้ยยิ้มเปิดยิ้มเปยเด้อ <laughs> นะ อืมยิ้มเปิดยิ้มเปยความน่ารักธรรมชาติที่เออไม่ต้องมากจนเกินไปมันพอดีพอดีเด็กๆใสๆเออนะแต่ความฝันความหวังในวันข้างหน้าให้เขาสองคนเป็นผู้ตัดสินและตัดสินใจทุกคน นะเติมความสุขในทุกๆวันเห็นลูกเราลูกเราผยบเนาะเออทางแม่ๆออนไลน์เนี่ยเขามีงานอืมเขามีคิดหัวคิดมีสมองทำอะไรไม่เกินเลยความน่ารักของเขาก็เขามีความสุขแค่นี้ จะไปหวังอะไรนักหนาจะไปจี้สั่งอะไรนักหนานะในมุมของเรานะ เออตักเตือนอืมความน่ารักแต่พอดีนะลูกอ่าโอเคอันนี้มันเป็นสิ่งที่พูดจากใจแล้วห่วงนะการติเพื่อก่ออ่าลูกชายเราก็เตรียมพร้อมที่จะแก้ไขอยู่แล้วแต่ถ้ามากจนเกินไปเขาทำไม่ได้ก็จะสู่วีดวีนหลายนะฮะเออปล่อยให้แต่ติ่งแตกเขาวีดวีนและอีกอย่างหนึ่งบางทีบางคนเนี่ยยายจ๋าเห็นเนี่ยนะอ่าอยู่ด้วยกันแท้ๆกลับไปหลงเชื่ออีกคำหนึ่งในฟากหนึ่งโดยที่ไปเอายังไงอ่ะ โอ้ไม่เป็นที่ตั้งไม่นิ่งเลยนะคะแต่ก็ว่าแหละเนาะมันก็เป็นการตัดสินใจของแต่ละคนก็ดูกันไป แมนบอแต่ละวันแต่ละโพสต์อืมเขาออกมามีความสุขเขาเจอกันเขาหาเงินร่วมกันได้อันนี้มันเป็นความภาคภูมิใจและให้ชาวโลกได้เห็นว่าสมองเขาเนี่ยเขาแค่เขาไปกินข้าวเขาก็ได้เงินเขาลง วิดีโอคู่กันเขาก็ได้เงินเนี่ยว่าและนี่คืออาชีพของเขาอย่างหนึ่งก็คืออินฟูนะเออในมุมหนึ่งและการเจอกันทุกครั้งก็จะมีการไลฟ์ขายของหรือในต่อต่อความฟินความน่ารักของแม่ๆก็พร้อมสนับสนุนเท่าแรงที่มีและอย่าลืมว่าพลัง สนับสนุนเนี่ย เอฟ ซี ไม่ว่าฝ่ายของน้องเบสหรือฝ่ายของพ่อยบเนี่ยก็คือแรงทุนถึงอันนี้คือหัวใจที่เราได้เห็นมันก็เป็นความภาคภูมิใจณขณะนี้วันที่ห้าเตรียมแผนเนาะฟินเดย์หนึ่งวันนะคะอ่าในการขายของสามสิบแบรนด์นี่แม่นุชที่อยู่ฮอลแลนด์ก็เตรียมพร้อมที่จะบินกลับเนาะมันก็เป็นความ ตื่นเต้นกับคืองาน ที่เขาเตรียมสมองต่อยอด กับสิ่งที่เขาทำได้ในณขณะนี้เราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ณวันนี้เราเติมความสุขในทุกๆวันและเขาสังเกตว่าไม่ว่าปัญหาหน้าเวทีหรือปัญหาสิ่งที่เขาเจอ ไร้แต่ละวันหรือสิ่งที่เขาเจอคอนเทนต์คอมเมนต์แต่ละวันสังเกตได้เขาเก่งขึ้นเขาแก่งขึ้นเขานิ่งขึ้นนะเออเขามีแต่สร้างผลงานเพื่อมา เอ่อซื้อใจของคนที่เข้ามาดูถูกเขานะบางคนที่เข้ามาเพราะว่าเสียดาย เออประชดประชันนะหลายเรื่องราวมันก็เป็นมุมของพวกเขาอันเนี้ยคือสิ่งที่ เราหนีกันไม่พ้นที่จะได้เห็นแต่การโต้ตอบของศิลปินเนาะอืมไม่ว่าน้องเบสไม่ว่าน้องบิ๊กนะคะเออบอสบิ๊กหรือว่าทุกๆคนเราก็นั่นแหละสิ่งที่มัดใจและซื้อใจให้เราได้รักเขามากยิ่งขึ้นอ่ะใครคิดเห็นเป็นยังไงสำหรับยายจ๋านี่บอกเลยว่าหนึ่งเคารพการตัดสินใจของผยบนะคะไม่ว่าข้างหน้าเขาจะเป็นคู่กันหรือเป็นแค่เพื่อนที่สร้างธุรกิจมาด้วยกัน อ่าก็ตามแต่เรามีความสุขทุกครั้งที่เขาได้เจอกันนะฮะหลายคนบอกโอ้ยสร้าง Content ดึงติ่งโง่ๆเออให้มาช่วยซื้อของ Content ก็รู้ว่า Content เนาะ มีใครบ้างอะไม่สร้าง Content น่ะ เออในมุมตรงกันข้ามที่เพื่อฟินน่ะเออมานั่งตัดพ้อต่อว่าชีวิต ความเหนื่อยหนัก ในมุมนั้นนะอ้าวความเรียกร้องความสงสารนะฮะรักใครน้อยรักใครมากเอาก็ดูแลคนของตัวเองไปฝ่ายเราก็ดูแลคนของเราในมุมที่แรงเราไหวนะหนึ่งสิ่งย้ำเสมอไม่ว่าฝ่ายไหนการรักศิลปินอย่าลืมอย่าทำรักเขาเกินแรงจนตัวเองเดือดร้อนต้องรู้ power ของตัวเองด้วยพลังรักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทยายจ๋าอยู่ทุก อี พี เนี่ยก็คือความสุขหนึ่งไม่ทำให้ยายเดือดร้อนสองได้เห็นการพัฒนาของพ่อลูกโตเกียวสามปลาบปลื้มปิติมีความสุขไปกับเขาสี่ นะผลงานที่เขาโดดเด่นและเขาเปลี่ยนแปลงเสมอ อ่าไม่ซ้ำนะมุกไม่ซ้ำจำไม่ได้นะสร้างเงินสร้างทองให้กับพวกเขาเนี่ยอันนี้คือจุดที่ทำให้แม่แม่พลังรักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทพร้อมที่จะผลักดันพร้อมที่จะยืนอยู่กับเขาเพราะความน่ารักของเขาแล้วก็ไม่เคยผิดหวังในการแสดงของเขาไม่ว่าในรูปแบบละการละครไม่ว่าการขายของไม่ว่า รางวัลอะไรก็ตามนะคะอืมเนาะ อืมพูดจากใจแล้วพูดจากความรู้สึกเลยนะอวยไส้ทะลักใช่ ยายยอมรับเพราะยายรักของยายไง อืมแล้วยายก็ไม่ได้ไปไล่จิกใครนะ เออไม่เกลียดใครนะคะอืมไม่ชอบเราก็แค่ไม่ยุ่ง ฉันยืนอยู่ตรงที่ฉันรัก เอาความรู้สึกออกมาเล่าสู่กันฟัง เนาะ <laughs> ใครเดือดเนื้อร้อนใจ หรือทุกข์กับการกระทำของเขาโอ้ยมันเรื่องของเขาเจ้าสำหรับค่อยนี่มองภาพเป็นกลางนะคะมีความสุขทุกครั้งที่เห็นเขามีความสุข ปังปังรวยๆเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปลูกอืม